วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่โอ้โลกก็จำเหมือนกันนะจริงๆวันนี้เมื่อ2
อืม
ปีก่อนนะโลกจำไปรอบหนึ่งคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ไปอยู่ต่างประเทศมาเป็น10 ปีนะคะก็กลับมาประเทศไทย2 ปีผ่านพ้นไปวันนี้ 22 สิงหาคม 68 คุณทักษิณไปขึ้นศาล
ค่ะ
ฟังการพิจารณาคดีในมาตรา112 เป็นไงพี่หนึ่ง
อืม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนเสื้อแดงกับคุณทักษิณนะคะเพราะว่าวันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะคะที่ศาลอาญาต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคึกคักกันแต่เช้าเลยนะคะมีทางด้านของกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางไปให้กำลังใจนะคะตั้งแต่เช้าก็มีการชูป้ายนะคะว่าใครมาจากเขตไหนเพราะว่าเขามาด้วยกันถึง50เขตอะมอม
ค่ะ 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 โอ้โหวันนี้เนาะมาให้กำลังใจแล้วก็มีครอบครัวด้วยของคุณทักษิณ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีครอบครัวด้วยหลายคนเลย
ลูกสาวไปด้วยนะคะไปดูกันค่ะคุณผู้ชมที่ศาลอาญานะคะวันนี้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำนะคะที่ 1860/2567 ค่ะพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทก์ฟ้องในทักษิณชินวัตรอดีตนายกเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นี่คุณเอมพินทองทาลูกสาวคุณทักษิณมารออยู่ก่อนนะคะ
ค่ะ
มารอคุณพ่อแล้วพอคุณทักษิณเดินทางมาถึงก็จะได้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไป
อืม
ทีนี้ค่ะคดีความที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติก็คือเกาหลีใต้นี่มาแล้ว พ่อกับลูกสวมกอดกันนะคะ ศาลค่ะมีคำวินิจฉัยว่าการทำคลิปให้สัมภาษณ์เป็นเพียงการนำบางส่วนของคำสัมภาษณ์ซึ่งมีถ้อยคำที่มีความจำกัดเนี่ยมาใช้ประกอบเป็นหลักฐานศาลเชื่อว่ามีคำสัมภาษณ์ที่มากกว่านี้และคลิปก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นโดยโจทก์ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าคลิปตัดต่อหรือไม่และคำพูดของจำเลยก็ไม่ได้เจาะจงถึงพระมหากษัตริย์ก็เลยยกผลประโยชน์ให้จำเลยพิพากษายกฟ้องนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะก่อนที่จะเข้าไปข้าง่ในปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะ
ใช
10:40 น.คุณทักษิณชินวัตรนะคะได้เดินทางออกมาจากศาลอาญารัชดาแล้วก็มีได้เจอผู้สื่อข่าวนะคะที่รออยู่ตรงนั้นแล้วนะคะก็พยายามที่จะสอบถามนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะผลออกมาเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ สบายใจไหมอย่างเงี้ยนะคะ
นี่แหละค่ะปรากฏว่าคุณทักษิณนะคะเดินเข้ามาแล้วก็พูดสั้นๆค่ะว่ายกฟ้องหลังจากนั้นก็เดินทางกลับทันทีค่ะ
ค่ะ อันนี้กองเชียร์ตะโกนใช่ไหมคะ
ใช่นายกในดวงใจนี่แหละค่ะเพราะว่า
นายกในดวงใจ
พอเห็นคุณทักษิณเดินลงมาแล้วยิ้มอ่ะ
ยิ้มลงมาข่าวดีแน่นอน
หลายคนก็ เริ่มอยากรู้เลยนะคะว่าเอาเป็นยังไงบ้างนี่นะคะสุดท้ายก็อย่างที่คุณทักษิณบอกนะคะว่ายกฟ้องสั้นๆเลยค่ะปรากฏว่าคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะที่สนับสนุนคุณทักษิณค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเดินทางมาให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้าดีอกดีใจนะคะ
ยกฟ้อง ค่ะ โอ้รอบนี้มาเยอะ
หนึ่งในแกนนำนะคะตะโกนสุดเสียงเลยนะคะกับผู้ สื่อข่าวบอกดีใจค่ะตัวเองเนี่ยรักคุณทักษิณตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วนะจนมาถึงยุบพรรคเพื่อไทยใครที่กล่าวหานะคะคุณทักษิณด้วยข้อครหาต่างๆไม่เคยเชื่อแล้วก็ยืนยันนะว่าจะรักคุณทักษิณตลอดไป
ไปดูกันหน่อย
เป็นไงครับความรู้สึกไงบ้างครับ หลังจากได้รับ ผลคำพิพากษาว่าศาลยกฟ้องอะครับ
ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่พี่น้องเสื้อแดงได้รับข่าวดีว่านายกทักษิณรอดคดี นี่เป็นที่ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับพวกผมรู้มาตั้งนานแล้วว่านายกทักษิณจะรอดหรือไม่ในฐานะพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหมด ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ
อันนี้คือตื้นตันจากใจเลยใช่ไหมครับ
ผมรักจักรพันธ์สมัยไทยรักไทยนะครับ
ครับ
มีคนกล่าวหาว่านายกทักษิณทุจริตมีคนกล่าวหาว่าทักษิณลบเจ้าอย่างนี้ผมไม่เชื่อผมรักทักษิณรักใจ ผมรักใจ ผมรักนายกทักษิณเสื้อแดงเขาไม่ได้ลบเจ้า เสื้อแดง เขารักนายกทักษิณอย่ามากล่าวหาคนเสื้อแดงลบเจ้า เขาต้องการไล่เผด็จการเผด็จการเท่านั้นผมรักเพื่อไทยผมรักนายกทักษิณ
เป็นไง
ความในใจ
เนี่ยมันอัดอั้นน่ะมันล้นออกจากปาก
เออ
<laughs> คุณผู้ชมเสียงแหบเสียงแห้งเอาจริงๆอ่านผู้สื่อข่าวก็ฟังจนจบนะเพราะว่ารู้แหละว่าเขาอยากจะสื่อสารนะเขาอยากจะตะโกนบอกให้ทุกคนรู้
<laughs> จนเสียงแหบ ค่ะ ดีใจดีใจ แล้วเตรียมมาพร้อมเลยนะเอาภาพกับรูปภาพนะก็อย่างหนึ่งเสื้อเนี่ยก็สกรีนใส่มาเป็นทีมเดียวกันป้ายแบ่งเขตเลยว่าตัวแทนจากเขตนั้นเขตนี้50เขตครบเหรอคะพี่หนึ่งมาครบเลยเหรอ
ก็บอกว่ามา50เขต
เป็นเขต รอเป็นตัวแทนมาทีนี้กลุ่มคนเสื้อแดงเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ค่ะเขาบอกจะเชียร์คดีที่เหลืออยู่เหลืออะไรคะคดีชั้น14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ใช่ค่ะ 9 กันยาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็วิงวอนให้ทำข่าวอย่างเป็นกลางด้วยอย่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้ไหมทำข่าวให้คุณทักษิณเนี่ย ดีๆหน่อยเพราะว่าถูกรังแกมาโดยตลอดตัดพ้อด้วยนะพูดกับนักข่าวบอกว่าไม่รู้จะจงเกลียดจงชังอะไรกันนักหนาตระกูลชินวัตรเนี่ยเข้ามาตามระบอบประชาธิปไตยไม่ได้มาแบบรัฐประหารพรรคนี้ตระกูลนี้เข้ามาอย่างถูกต้อง
นี่แหละค่ะส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะก็คือคดีคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่ามีความมั่นใจค่ะว่าจะสามารถผ่านคดีนี้ไปได้เพราะตัวของท่านนายกเนี่ยนิ่งมากนะคะแล้วก็ตอบคำถามได้ด้วยค่ะสุดท้ายนะคะก็มั่นใจว่าคดีของคุณทักษิณคดีของคุณแพทองธารจะรอดทั้งคู่ค่ะเพราะว่าทั้งสองคนไม่ได้มีความประสงค์ร้ายที่จะทำร้ายประเทศไทยเลยและประเทศไทยก็ยังอยู่
ค่ะ
เราไม่ได้ขายชาติ แผ่นดินของเราก็ยังอยู่ครบ ก็เชื่อนะคะว่า ท่านหมายถึงคุณแพทองธารนะ จะกลับมาบริหารบ้านเมืองได้อีก ให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปค่ะ
ก็อาจจะเป็นการได้รับขวัญและกำลังใจในมุมหนึ่งกันแล้วกันสำหรับกองเชียร์นะคะของคุณทักษิณ
ใช่ค่ะ ก็เหลืออีก 2นะ29 สิงหากับ 9 กันยา
ของคุณแพทองธารใช่ค่ะ